เฮินฟ้า อุ้ยไม่ใช่สิ ฉันหิว ฉันหิว หิว หิวจริงๆนะ ไปออกไปหาอะไรกินกันทุกคน วันนี้เป้าหมายก็คือว่า ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็แมคโดนัลล์ของลูกสาว แล้วก็ของแม่ด้วยนิดนึง อยากกิน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ก็คือวิวระหว่างทางนะจ๊ะ ของประเทศสวีเดน จังหวัด ludvika นะจ๊ะ แถวบ้านเองอ๋อนี่ก็จะเป็นเมืองย่อมๆ น้อยๆ ฝากไว้ในอ้อมใจของทุกท่าน อ่ะ ไปดูเมนูกันเลยเดี๋ยว นี่ค่ะเมนูของแมคโดนัลล์ที่นี่นะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้นี่อาหารญี่ปุ่นแมคโดนัลล์ที่เราต้องการ แล้วก็นี่ขอโชว์หน่อยต้นไม้ <laughs> อ้าวกินเลยนะทุกคน นี่ที่นี่เขาเรียกว่าเอ่อ poke bowl นะคะ poke bowl แล้วก็เอ่อ นี่ มันอร่อยมากอะ่ะ ก็คือว่าทุกคนต้องลองต้องโดนต้องโดน แล้วข้าวเขานะคะนุ่มแล้วก็อาหารนี่สดมาก ร้านนี้เป็นร้านที่โปรดปรานมากๆนะคะ อร่อยที่สุดในเมืองนะคะสำหรับตัวของเรานะสำหรับลิ้นเรานะ เราชอบร้านนี้มากที่สุด เราจะ ขาดร้านนี้ไปไม่ได้ ถ้าเป็นซูชิก็อร่อยสุดๆเหมือนกัน นี่แล้วก็จะมีหลากหลาย ให้เลือกนะคะ อยู่ในถ้วยเดียวกัน เมนูนี้ชื่อ poke bowl ไม่ใช่โปเกบอลเหรอ <laughs> ชอบเรียกผิดไหมอ่ะ แต่โชคดีแม่ค้าเข้าใจขอบคุณค่ะ อืมกินก่อนแล้วกัน อืม อร่อยมากๆอร่อยมากๆ โอ้โห ไม่อยากจะหยุดแล้วนี่หมดแล้ว <laughs> อร่อยจริงๆ หมดแล้ว โอ้ ต่อไปก็ตามด้วยนี่เลย นักเก็ตนักเก็ตอืมนักเก็ตแบบว่ามีพริกผสมอยู่ด้วยนะ อันนี้ก็ซอสพริกเปิดเลยไม่รอช้าแล้ว <gasps> หิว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 นี่ จวกเข้าไปค่ะ นี่เลยโอ้ยดูซอสเยิ้มๆอ้ำ อร่อยสุดๆอืมอร่อยแม้กระทั่งหยดสุดท้าย ห้ามพลาดห้ามพลาดต้องกินให้หมด <laughs> เอาละนี่ก็เป็นจากแมคโดนัลล์แถวบ้านนะคะ นี่ก็คือ chicken nugget แบบ spicy นะคะ อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ ชอบมาก ถ้าเป็นแบบ chicken nugget chicken nugget ธรรมดาก็นะ มันก็ไม่ใช่สไตล์เราเนาะ อืม ต้องเผ็ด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  เน้นซอสก็เผ็ด chicken ก็เผ็ด แต่ก็เผ็ดไม่มากค่ะ แต่ก็ถือว่าเผ็ดนะคะ มีรสเผ็ด แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เผ็ดอะไรเลย เอาละนี่ และนี่ก็คือซากปรักหักพังของวันนี้นะคะ ค่าเสียหายทั้งหมดขออภัยที่ไม่ได้เชิญทุกท่านนะคะ แต่กินเผื่อแล้วล่ะ อ่ะ และต่อไปก็ฝากไปทิ้งท้ายด้วยมะละกอกับมะม่วงนะคะที่เพาะไว้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปหน้านะคะ ก็คือคลิปไป สวนสนุกนะคะ ไปติดตามกันเลย ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม